ข้อที่ 8 สูตรการทำขนมเค้ก1ก้อนต้องใช้แป้งเค้ก100กรัม น้ำตาลไอซิ่ง140กรัม เนย150กรัม ไข่ไก่3ฟอง วานิลา1ช้อนชา ผงฟู1ช้อนชา และเกลือ1ช้อนชา ถ้าโรสมีแป้งเค้กอยู่ 1,320 กรัม มีน้ำตาลไอซิ่ง 2,000 กรัม มีเนย 1,850 กรัม โดยมีไข่ไก่วานิลาผงฟูและเกลือไม่จำกัด โรสจะทำขนมเค้กตามสูตรนี้ได้อย่างมากที่สุดกี่ก้อน น้องๆเคยทำเค้กกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ การทำเค้กเนี่ยเราก็ต้องทำตามสูตรเนาะ คือสัดส่วนจะต้องเป๊ะๆตามนี้เลย จะมากหรือน้อยกว่านี้ไม่ได้ต่อหนึ่งก้อนเนี่ย ถ้ามากหรือน้อยกว่านี้ก็จะทำให้เค้กของเราไม่ออกมาไม่อร่อย หรือว่าไม่ออกมาเป็นเค้กเลยก็ว่าได้ สูตรขนมเค้กเราว่ายังไง สูตรขนมเค้ก เขาบอกว่ามีเค้ก1ก้อนใช้แป้งเค้ก100กรัม น้ำตาลไอซิ่ง140กรัม เนย150กรัม ยาวมาถึงตรงนี้เลย นี่คือสูตร แต่สิ่งที่โรสมีอ่ะ โรสมีทั้งหมด แป้งเค้กมี 1,320 กรัม มีน้ำตาลไอซิ่ง 2,000 กรัม มีเนย 1,850 กรัม และยังมีไข่ไก่วานิลาผงฟูแล้วก็เกลือไม่จำกัดอีกด้วย การที่เรามีไม่จำกัดเนี่ยหมายความว่าเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ ใช้มากน้อยแค่ไหนก็ใช้ไปได้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องสนใจว่าเราจะ สร้างเค้กจากไข่ไก่วานิลาผงฟูหรือเกลือเนี่ยได้มากเท่าไหร่ เราไปสนใจที่เรามีอยู่จำกัดดีกว่า เรามีอะไรจำกัดบ้าง เรามีแป้งเค้กอยู่ 1,300 กรัม เราก็ค่อยมาดูสิว่าไอ้ 1,300 กรัมเนี่ย เราจะทำเค้กในสูตรนี้เนี่ยได้กี่ก้อน สูตรนี้เราใช้สูตรหนึ่งเราใช้เท่าไหร่นะ 100 กรัม แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลล่ะ น้ำตาลไอซิ่งที่เรามีจำกัดอยู่ 2,000 กรัมนี้ล่ะ เราจะใช้ทำเค้กตามสูตรนี้ได้กี่ก้อน น้ำตาลไอซิ่งตามสูตรเราใช้ได้ 140 กรัม แล้วเนยล่ะ เนยเรามีอยู่ 1,850 กรัม 1 ก้อนตามสูตรเราใช้ 150 กรัม ดูซิ 3 อย่างเนี้ยที่เรามีอยู่จำกัดเนี่ย เราจะทำออกมาได้กี่ก้อน แล้ว พอเราดูซิว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำได้กี่ก้อน แล้วก้อนจากอันไหนเราได้น้อยที่สุดก็จะกลายเป็นว่าโอเค เราทำเค้กได้แค่เท่านี้ก้อนเนาะ เพราะว่าอย่างอื่นมันหมดละพออันนี้หมดแล้วเราก็จะทำเค้กก้อนต่อไปไม่ได้ไง งั้นเรามาลองดูดีกว่าว่าเราจะทำเค้กได้กี่ก้อนกัน เริ่มจากอะไรก่อนที่มีจำกัดที่พี่ให้สนใจคือแป้งเค้ก แป้งเค้กเรามี 1,320 กรัม 1,320 กรัม 1ก้อนเราใช้1ก้อนเราใช้100กรัม ดูซิว่าจะได้กี่ก้อน หารด้วย100เท่ากับกี่ก้อน เท่ากับ13ก้อน มีเศษไหม เศษ20กรัม พี่ถามว่าเศษ20กรัมเนี้ยน้องๆจะเอาแป้งเค้กเนี้ยไปทำขนมเค้กตามสูตรนี้ได้อีกก้อนหรือเปล่า ไม่ได้ถูกไหมเพราะก้อนหนึ่งเนี่ยเราใช้อีกตั้ง100กรัมเรามี20กรัมแล้วก็ไม่พอถูกปะเพราะฉะนั้นก็ตัดไปเลยไม่ต้องสนใจ โอเคไหม ไม่ต้องสนใจแล้วเพราะฉะนั้นแป้งเค้กเรามีแค่นี้เราทำได้13ก้อนโอเคนะต่อไปมีอะไรอีก มีน้ำตาลไอซิ่ง 2,000 กรัมโดยสูตรนี้1ก้อนเราใช้140กรัมมาดูน้ำตาลไอซิ่งกัน น้ำตาลไอซิ่งมี 2,000 กรัม แล้วสูตรหนึ่งเราใช้เท่าไหร่ สูตรหนึ่งเราใช้140กรัม140กรัม ทีนี้เราจะไม่สนใจเศษแล้วถูกปะเพราะว่ามีเศษไปอีกกี่กรัมก็เถอะเราก็จะไม่สามารถ ทำเค้กได้อีกก้อนหนึ่งแล้ว ได้เท่าไหร่0ตัด0 2เหลือ7 2ตัด ก็เหลือ ตรงนี้1เป็น100ส่วน7ได้เท่าไหร่ไม่สนใจเศษเลยนะเพราะว่าเศษมันทำเค้กไม่ได้อีกก้อนถูกไหม7 1 7เหลือเศษ3ใส่0เพิ่มเป็น30 7 4 28เราได้กี่ก้อนเนี่ย เราได้14ก้อน จากการที่เรามีน้ำตาลไอซิ่งเท่านี้แล้วเราต้องทำตามสูตรต่อเค้ก1ก้อนเท่านี้เราได้เค้กทั้งหมด14ก้อนต่อไปมาดูอีกอย่างหนึ่งที่เรามีจำกัด มีอะไรจำกัดมีเนยจำกัด มีเนยอยู่ 1,850 เนย 1,850 กรัม และ1สูตรเราใช้เท่าไหร่1สูตรเราใช้150กรัม ดูซิ ทำเค้กได้กี่ก้อน0ตัด0 5 35 5 3 15เศษ3ทดอีก5เป็น35 5 7 35 37ส่วน3ได้กี่ก้อนเนี่ย ไม่สนใจเศษนะเพราะเศษมันทำอีกก้อนไม่ได้ใช่ไหม เราก็เอาเลย3 1 3เป็นเหลือ7เป็น3 2 6เศษ1เราก็ไม่สนใจนี่เราได้กี่ก้อนเนี่ย12ก้อน พี่ถามว่าเราจะตอบเท่าไหร่ เรารู้ว่าแป้งเค้กทำเค้กได้13ก้อนน้ำตาลไอซิ่งทำเค้กได้14ก้อนเนยทำได้12ก้อน ใครตอบ 14 บ้าง ถ้าเราตอบ 14 เนี่ย แป้งเค้กเราพอก้อนที่ 14ไหม เนยเราทำพอก้อนที่ 13 กับก้อนที่ 14 หรือเปล่า ก็ไม่พอถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกจำนวนที่น้อยที่สุดที่เราจะผลิตได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเนยก็จะไม่พอ แป้งเค้กก็จะไม่พออีก โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้เขาถามว่าจะผลิตเค้กได้ตามสูตรนี้อย่างมากที่สุดกี่ก้อน อย่างมากที่สุดเราก็จะผลิตได้ 12 ก้อน ตามส่วนผสมที่เรามีทั้งหมด